โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรามาจะเล่นกับคุณปู่นะดูซิว่าคุณปู่ผมยาวคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ก็เราจะมารีวิวกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไงก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับก็ไปดูกันเลยไหนโอ้โหเป็นลุงหนวดเฟิร์มอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมกูนึกว่าซานตาคลอส โอเคหวังว่าผมเข้าประตูนี้แล้วจะสามารถออกประตูนี้ได้โดยที่ไม่มีบั๊ก ส้นตีนเหอะเอาจริงอยากด่ามาก ส้นตีนเหอะครับพี่โอเคมีถุงอยู่ตรงนี้นิดนึงผีก็มาไวเกิน มาไวจริงๆวันพระวันเจ้าไม่เว้นเลยนะผีเอาจริงตอนมาเนี่ยไหนดูได้ปะอยากดูจริงๆเลย ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดอ่ะเปิดสักหน่อย โอเคไม่มีอะไรโอเคมีอายอยู่ตรงนี้นะครับฟึบ เมื่อกี้ข้างนอกก็มีอายเรายังไม่ได้เก็บเลยโอเคครับคุณผู้ชมฟึบฟึบ มีถุง6ถุงแล้วตอนนี้ ชีวิตของคุณลุงนี่จะเป็นยังไงต่อไปนะครับห้องนั้นเราก็ยังไม่ได้เข้าเลยเราเข้าไปดีกว่า จริงๆเราดูมุมมองเดียวมันก็เล่นง่ายเหมือนกันนะแต่งงชีพหายเลยอ่ะโอเคมา ไม่มีอะไรเราก็ไป อย่ารอให้เสียเวลาโอเคครับเก็บไอให้หมดก่อนแล้วก็เข้าห้องนี้อย่าเพิ่งมานะ ยังไม่มาครับคุณผู้ชม ผียังไม่มานะแล้วก็แบบชิวๆไปก่อนตอนนี้ โอเคมาละถ้ามาแล้วเราก็ปล่อยมันไปนะครับคุณผู้ชมรอให้มันไปก่อนแล้วเราค่อยนี่แต่ผมชอบตัวละครตัวนี้นะมันเป็นตัวละครที่ดูแบบดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นเพราะว่ามันหน้าแม่งแก่ก็ได้นะโอเคมันอยู่ชั้นบนนะถ้ามันอยู่ชั้นบนอย่างนี้เราก็จะขึ้นชั้นบนก็เชี่ยนะเราจะลงชั้นล่างนะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็จะหาทางผ่านเลยนะเราจะหาทางผ่านแบบตรงๆเลยนะมันจะง่ายนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะเพลงพี่โตได้กล่าวเอาไว้นะครับ เฮ้ยเอาว่ะเป็นการผ่านที่รวดเร็วนะครับคือเรามาแค่แบบดูตัวละครเฉยๆนะผมก็เลยเล่นแบบระดับง่ายไปนะครับ
หลักๆแล้วฉันมาที่นี่เพราะว่ากระสือมันไปกัดหมาของฉันตายหมาของฉันนั้นเมียได้ซื้อให้ฉันก่อนที่เมียของฉันจะตาย
คนละเรื่องแหละ ไม่ใช่แหละ ไปกันเถอะนะโอเคเป็นตัวละครที่ดูคูลดีนะดูแก่ดีเพราะว่ามันก็ดูแก่ <laughs> มันก็แก่อยู่แล้วไง คือเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมชอบ businessman มากกว่านะมันจะเป็นเพราะมันดูหนุ่มป่ะผมอาจจะชอบอะไรหนุ่มๆเงี้ยแต่นี่แบบ โอ้โหไม่ได้ปาผ่านเถอะ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับไม่แปลกที่เราจะใช้เวลาแค่3นาทีนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจความคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ